ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมก็ มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับผมสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะก็แทบทุกจังหวะนะครับอิชิอิก็ติงเป่าไทยเช็ค วี อาร์ พร่ำเพรื่อนะครับผมกุนซือเขี้ยวสมุทรพอใจกับหนึ่งแต้มออกจาก บี จี นะครับเตรียม พร้อมกับติงผู้ตัดสินไทยนะครับมักเช็ค วี อาร์ พร่ำเพรื่อไปหน่อยนะ มาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือ สมุทรปราการซิตี้นะครับพอใจกับการบุกไปเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสองประตูต่อสองครับทั้งที่ผู้เล่นน้อยกว่านะครับถือว่าเป็นดราม่าเลยทีเดียวนะดราม่าดราม่าในเกมเนาะก็ ตอนแรกอ่ะนึกว่า บี จี ชนะแล้วนะก็โอ้โหก็ท้ายเกมก็มาตีเสมอได้นะครับผมตีเสมอได้ด้วยจังหวะที่เล่นเร็วของของผู้เล่นของสมุทรปราการซิตี้นั่นเองนะครับผมอ่านะครับอ่าก็มีผู้เล่นน้อยกว่าในศึกโตโยต้าไทยลีกในตอนก็โดนใบแดงไปอ่าพอสมควรนะก็ ช่วงเวลาที่โดนใบแดงไปก็ อ่าก็โดนโหมบุกหนักเลยนะสำหรับอ่า บี จี ปทุมเนาะเออนะครับเออสำหรับสมุทรปราการซิตี้นั่นเองนะครับผมก็นัดที่เก้าวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมเขี้ยวสมุทรก็เหลือสิบคนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังนะครับเมื่อจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับถูกใบเหลืองใบที่สองนะครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามอย่างไรก็ตามพวกเขายังมาได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายเกมจาก ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์นะครับผมทำให้บุกมาแชร์แต้มกับ The Rabbit กลับไปได้สำเร็จนั่นเองนะครับผมทางด้านกุนซือชาวญี่ปุ่นก็ได้เปิดเผยให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เป็นเกมที่เล่นได้ค่อนข้างยากครับเพราะ บี จี เป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็น ทีมจ่าฝูงในลีกด้วยแต่ก็พอใจครับที่เราเหลือสิบคนและยังมีแต้มกลับมาได้ประมาณนั้นนะครับผม ก็ทางด้านกุนซือก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่าจริงๆเสียดายเหมือนกันครับที่เราได้แค่หนึ่งแต้มเพราะก่อนเกมเราอยากได้สามแต้มเพื่อเป็นขวัญเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์เรา แม้กระทั่งฝนตกก็อยากขอโทษและ ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่เคียงข้างเรานะฮะนอกจากนี้อิชิอิก็ยังกล่าวถึงการใช้ วี เอ อาร์ ของผู้ตัดสินไทยในช่วงที่ผ่านมาว่ารวมถึงจังหวะการเสียจุดโทษที่อลิส ซาฟิโรวิชนะครับผมที่ทำฟาวล์นะครับ ชาวชาววัฒน์วีรชาตินั่นเองว่านะครับส่วนตัวผมมองว่าผู้ตัดสินกลางสนามต้องเป็นผู้ตัดสินที่เด็ดขาดที่สุดนะครับไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่ผู้ตัดสินกลับไปอิง วี เอ อาร์ เกินไปรวมถึงที่ผ่านมาผู้ตัดสินทั้งสี่คนในสนามจะคอยไปอิงเรื่อง วี เอ อาร์ ซะส่วนใหญ่จนกลายเป็นว่าอะไรก็ต้องเช็ค วี เอ อาร์ หรือไปพึ่ง วี เอ อาร์ จนเกินไปอันนี้ผมเห็นด้วยกับทางด้าน โค้ชอิชิอินะ คือฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นไม่เป็นนะครับ คือเขาตัดสินเขาเขาไม่มี วี เอ อาร์ เขาก็ยังตัดสินแบบว่าแม่นยำได้ ผมว่าคุณภาพ ของผู้ตัดสินนะเอออันนี้ผมอยากจะพูดเหมือนกันนะว่าเฮ้ย เอาจนกลายเป็นว่าเฮ้ย เอา วี อาร์ เขามีไว้เพื่อจังหวะที่มันไม่ชัวร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไอ้แฟนบอลบางส่วนมันก็จะอ้างว่าไอ้แฟนบอลที่มันถ่วงความเจริญมันก็จะอ้างว่าเฮ้ยกรรมการมันเห็นไม่ทันหรอก นู่นนี่นั่น แล้วมึงไม่ดูมึงไม่ดูฟุตบอลระดับโลกเหรออย่างอ่ะฟุตบอลอย่างฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ได้ใช้ วี อาร์ เลยทำไมเขาถึงตัดสินได้ นะครับเออเขาถึงตัดสินได้มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะเออผิดพลาดบ้างแต่เขาไม่ได้ผิดพลาดเยอะเหมือนกรรมการไทยแปลว่าอะไรมัน มันทำให้เห็นถึงคุณภาพ อของผู้ตัดสินบ้านเราอ่ะมันต่ำกว่ามาตรฐานมากๆใช่ไหมครับ จนกลายเป็นว่า ใช้ วี อาร์ เป็นที่พึ่งจนเกินไปใช้ วี อาร์ เป็นสรณะจนเกินไปนะครับผมอ่ะมันก็ควรมีแต่คุณภาพของผู้ตัดสินคุณก็ต้องยกระดับตัวเองมาด้วย ไม่ใช่ว่าเฮ้ย พึ่งแต่ วี อาร์ พึ่งแต่ วี อาร์ ถ้าพึ่งขนาดนั้นน่ะกรรมการไม่ต้องมี เอาจริงๆกรรมการไม่ต้องมีเลย ดู วี อาร์ อย่างเดียวนะครับตัดสินตาม วี อาร์ อ่ากรรมการมานั่งในห้องส่งเอานะครับผมแล้วก็เป่าแล้วก็เปิดโทรโข่งเอาแล้วเป่าเป่าในสนามอยู่ดูในโทรโข่งในในในห้องจอมอนิเตอร์เอาแล้วก็นั่งดูถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยดูกล้องดูคูณควบคุมไปนะไม่ต้องวิ่งเข้าพล่านในสนามหรอกนะครับก็ดูผ่าน วี อาร์ ไปนะครับผมอ่ะจังหวะนี้เป็นไงบ้างก็เป่าเป่าเสร็จให้มันออก เสียงนกหวีดตัดสินอะมันออกจากโทรโข่งเอาอย่างนั้นเอาไหม เออนะผมว่ามันมันเลอะเทอะเกินไปอ่ะใช้ วี อาร์ จนเลอะเทอะเกินไปอ่ะนะเขามีไว้เพื่อใช้ในจังหวะที่สำคัญจริงๆแบบว่าเฮ้ยจังหวะนี้มัน มันไม่ชัวร์ว่ะ แต่แต่บ้านเราที่ผ่านมาที่เราเห็นเราเห็นนะเฮ้ยมึงใช้ทุกจังหวะเลยอ่ะ ใช้จนแบบว่าอะไร อะไรของพวกมึงเนี่ยมึงแล้วมันทำให้เกมไม่ต่อเนื่องเกมมันช้านะครับผมเกมมันแบบว่าอะไรวะ คือถามว่าผมจะถามกลับว่าผู้ตัดสินบ้านเราคุณภาพมันต่ำขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นเหมือนการใช้ วี อาร์ บ่อยๆมันมันส่ออย่างหนึ่งว่า คุณภาพการตัดสินของบ้านเรามันต่ำจนทำให้ต้องพึ่ง วี อาร์ มากจนเกินไปใช่ไหมครับ แบบว่าเฮ้ย มันมัน อะไรก็ วี อาร์ วี อาร์ ซะหมด วี อาร์ เขาใช้ในจังหวะที่มันสำคัญจริงๆ ใช่ไหมครับอย่างคราวก่อนนะฟีฟ่าให้ระงับการใช้ วี อาร์ ของของไทยลีกครั้งหนึ่งแล้วนะว่าเฮ้ยใช้แบบนี้ไม่ได้นะมันมีมันมีเขาเรียกว่า step การใช้อยู่ว่าคุณภาพ นู่นนี่นั่นเท่าไหร่แปลว่ามันส่อถึงว่ากรรมการไทยลีกบ้านเราอ่ะมันต่ำกว่าคุณภาพ เลยแบบว่าเอ้ย ลังเลไม่ชัวร์ทั้งผู้ตัดสินผู้ตัดสินในสนามมีทั้งผู้ตัดสินที่สามที่สี่ผู้ตัดสินในอะไรนะ ผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้ว ผู้ตัดสินในสนามแล้วเออมีระบบสื่อสารนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้เล่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะติดเป็นนิสัย คือเรื่องของเรื่องมันจะติดเป็นนิสัยครับว่ากรรมการไทยเวลาไปติดตัดสินระดับนานาชาติที่เขาไม่ใช้ วี อาร์ กันนะคุณจะตัดสินยังไง เออ คุณคุณต้องฝึกสิ ฝึกคุณภาพฝึกวิธีการ ตัดสินอย่างเด็ดขาดอ่ะเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยกับโค้ชอิชิอินะว่า ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินกลางสนามต้องเป็นผู้ตัดสินที่เด็ดขาดที่สุดไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับแต่ผู้ตัดสินกลับไปอิงกับ วี อาร์ มากจนเกินไปรวมถึงที่ผ่านมาผู้ตัดสินทั้งสี่คนนะครับในสนามนะก็คอยจะอิงแต่จะพึ่งแต่ วี อาร์ วี อาร์ อย่างนั้นไม่ต้องจ้างหรอกเออไม่ต้องจ้างผู้ตัดสินที่มันอยู่ในสนามหรอกให้มันมานั่งอยู่หน้ามจอมอนิเตอร์แค่นั้นก็พอแล้วก็เป่าใส่เสียงโทรโข่งไปใส่เสียงเครื่องขยายเสียงไปว่าเอ้ยจังหวะนี้ฟาวครับอ่าออกเครื่องขยายเสียง ออกออกประกาศเสียงเลยประกาศเสียงเลยจังหวะนี้เบอร์อะไรเบอร์นี่เอ่อ มาดูให้หันกล้องดูหน่อยนู่นนี่นั่นเอางั้นไหมมันจะอุบาทกันไปไหมเออนั่นมันจะมัน มันทำให้เห็นส่อถึงเห็นว่าคุณภาพผู้ตัดสินเราไม่เคยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเลยอ่ะ อย่างนั้นดีกว่าเนาะเออนะครับผม ก็สมุทรปราการซิตี้ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันนะครับโดยโปรแกรมต่อไปก็จะไปพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในโตโยต้าไทยลีกนัดที่สิบวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยกับโค้ชอิชิอินะที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมเปิดประเด็นเรื่องนี้มาพอดีผมก็อยากจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่า วี อาร์ มันต้องมีแหละ มีเป็นเรื่องดีอุ่นใจครับแต่ถามว่าเฮ้ย พวกเองใช้กันเลอะเทอะจนเกินไปหรือเปล่า มันส่อถึงคุณภาพผู้ผู้ตัดสินบ้านเราเลยนะ ผมเห็นผมดูในฟุตบอลเจลีกอะจังหวะมันไวกว่าบ้านเราเยอะเลย ทำไมเขาตัดสินได้ เออ จังหวะเช็คล้ำหน้าเนี่ยเขาแม่นมากผมบอกตามตรง จังหวะเช็คล้ำหน้าเนี่ยโคตรแม่นเลยจังหวะแบบว่าวิ่งตัดลายนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนัดล่าสุดที่ เอ่อนัดล่าสุดที่ เซเรโซโอซาก้าได้ได้จากลูกอย่างเงี้ยแทงแทงแทงทะลุไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งตัดลายดักกับดักล้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาเช็คแม่นมากเลยนะ เขาทำไมถึงดูได้เขาทำไมถึงเช็คแม่นแม่นยำขนาดนั้นได้ เออ ถามว่าไอ้ก็ไอ้พวกแฟนบอล กระโปกกระโหลกกะลาที่มันแบบว่าดูบอลระดับเลเวลหนึ่งอะแบบว่าอะไรวะ กรรมการกรรมการเขาดูไม่เขาดูไม่เขาดูไม่ทันหรอกเขาก็ต้องใช้ วี อาร์ ซีนู่นนี่นั่นโอเค วี อาร์ มึงก็ใช้ใช้ได้ครับผมไม่ได้ anti วี อาร์ นะแต่แต่คุณภาพการตัดสินนะพัฒนาหน่อยได้ไหม แปลว่า กรรมการไทยไม่พัฒนาเลยดิใช่ไหม เออต้องเด็ดขาดต้องแม่นแม่นกดนะครับผมต้องนิ่ง เออต้องเฉียบขาดด้วยนะครับผม เออ นั่นแหละ มันก็เออมันคุณ มี วี อาร์ มันอุ่นใจอยู่แล้วแต่ถามว่าเอ้ยถ้าแบบว่าจังหวะนี้มันมันไวมากมันมันมันไม่ไหวจริงอ่ะต้องดู วี อาร์ ขอดู วี อาร์ เออโอเคแต่ไม่ใช่ว่าเออจังหวะนี้กูก็ไม่ชัวร์จังหวะนั้นกูก็ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์สักจังหวะ โอ้โหกินเวลา วี อาร์ กินกินเวลาไปเยอะมากนะครับแล้วเกมมันไม่ต่อเนื่องไงมันไม่สนุกตรงเนี้ยบอลไทยมันมันตายบ่อยนะบอลไทยเนี่ย บอลไทยมันตายบ่อยโอ้ยกว่าจะเอาลูกมาเล่นไปเยี่ยวกลับมาแล้วก็ยัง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 ไม่เตะอีกเลยนะเออยังเอาลูกมาเขี่ยเอาลูกมาทุ่มยังไม่ยังยังช้าอยู่อ่ะเออนะครับผม อยากให้เป็นเหมือนฟุตบอลต่างประเทศระดับสูงอ่ะแบบว่าโอ้โหแม่งกูลุกจากสนามไม่ได้กูออกจากสนามไม่ได้โอ้โหบอลมันเคลื่อนอยู่ในสนามตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมอ่ะเขาเคยคุมคาชิมะแอนเลอร์มาก่อนเขาเคยคุมทีมในเจลีกมาเขาถึงเห็นความแตกต่างไงสำหรับโค้ชอิชิอิเออนะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณสี่สามหนึ่งห้าวรพงษ์นิยมญาติ